โหนี่มีจุดพลุด้วย
ให้จุดพูดด้วย
โอ้โหพลุปั๊บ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 เลย นี่เราไปทดสอบนะว่า 6:30อะลูกศิษย์อาจารย์ตื่นมาดูรายการเนี่ย
ถ้ามีคนตื่นนี่ไงยอม
ยอม รายการเรานี่บริการ24 ชั่วโมงเลยเนี่ย
ข่าวยามเช้า
นะ
คือปกติมีฮวงจุ้ยรับอรุณอ่ะเป็นการแบบโหลดไว้ให้จะมาดูเมื่อไหร่ยังไงก็ได
ข่าว ก็ได้ใช่ไหม
้
วันนี้ไลฟ์เลยนะ
เฮ้ยพี่สุภชัยมาจริงๆด้วยอ่ะ
ฮะ
พี่สุภชัยอ่ะเป็น FC ตัวยง
จริงเหรอ
เช้ากลางวันเย็นแกมากด168ให้ก่อนเลยอ่ะนี่เลย FC ตัวยง
เออพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำ
<laughs> แซวเล่นนะไม่มีอะไรน่ารักน่ารัก
<laughs> น่ารักไงเขาก็มาฮวงจุ้ยสัญจรอยู่สม่ำเสมอแล้วพี่สุภชัยถามหน่อย มางานปีใหม่นี้ด้วยเปล่า
หมาเปล่า พี่สุภชัยตอบหน่อยดิ
มาหรือเปล่า
มา รับแสงแรกกันไหมได้ว่างมาเปล่า
วันนี้เตรียมตัวเดินทางมาอย่างคะ
นะ
อือฮึ
อ่ะ FC ทั้งหลายนะที่กำลังดูรายการนี่สวัสดี อ่ะ
สวัสดีกันตอนเช้าก่อนป๋ากับตาโต
สวัสดีครับ
อืม
อรุณสวัสดิ์นะ
ค่ะ
นี่ก็รายงานสดเลยพาทุกคนมาดูเพราะว่าเช้านี้เราตื่นตั้งแต่
อืม
5:45 นะทำการสำรวจเส้นทาง ว่าลูกศิษย์เนี่ยเวลาตื่นแล้วสามารถเดินมาได้ไหม นะไฟตรงไหนที่มันต้องเติมตรงไหนที่มันเพิ่ม
อืม
เช็คให้หมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เดินได้สบายๆคือ
ค่ะ อืม
มันเหมือนพระออกบิณฑบาตนะโต
อ่า
มันจะไม่ได้สว่างนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มืดจนเดินไม่ได้
อืม
เดินได้
เห็นใบไม้พอเห็นใบไม้ได้เป็นว่ารู้ว่าเป็นสีเขียวเนี่ยแหละก็เริ่มเดินได้ละ
ใช่แล้วเนื่องจากว่า เราอยู่กระจายกันทั่วรีสอร์ทใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีโซนใกล้โซนไกล สมมุติถ้าเราออกพร้อมกัน6 โมงอย่างนี้นะป๋าตั้งโจทย์อย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
6 โมงเราออกมาเดินพร้อมกันเนี่ยคนอยู่ใกล้ๆเนี่ย5 นาทีถึงแล้ว
อืม
อ่ะเราก็เตรียมเริ่มรับ ยาได้
ค่ะ
นะ คนอยู่ไกลเนี่ยเมื่อกี้ป๋าลองดูแล้วช้าสุดเนี่ยถ้าเดินมาเนี่ยนะ ไกลที่สุดจากปีกยักษ์จันทร์ มาถึงหน้าบ้านท่านอาจารย์เนี่ย
อืม
จากมุมที่ไกลที่สุดเลยไม่เกิน1 กิโล
แล้วก็อากาศเย็นๆ
ใช่ใช่
เดินมาสบายขอบอกว่าเย็นนะทุกคนที่กำลังจะมาวันนี้หนาวจริง
ใช่
confirm ไม่ใช่
ป๋าใส่ขายาวนี่ก็แปลว่าหนาวแล้วล่ะปกติไม่เคยใส่
ตอนแรกอ่ะคือตาโตใส่สีแดงมาข้างใน
เออ
กะว่าเอ้ยเช้าวันนี้ส่งสีแดงสีเขียวอะไรไม่ไหว <laughs> หนาวจริงหนาวหนาว
นะแล้วก็เนี่ยเดินมาละลองดูนะบอกรปภ.ให้เขาดูแลเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วง
นะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะอันนี้เราข้ามแล้ว31เราเตรียมตัวกันเรารู้หมดแล้ว
เอาวันนี้ทุกคนเริ่มมา check in swab อะไรกันให้เรียบร้อยปั๊บตอกคืนเฉลิมฉลองกล่องส่งกล่องสุ่มไปแล้วอ่ะปุ๊บพอมาถึงเช้าวันพรุ่งนี้
อ่ะ นะ เช้าวันที่1นะสมมติอันนี้คือเช้าวันที่1เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยนะ
อืม
แปรงฟันก็ได้ไม่แปรงก็ได้ไม่มีใครรู้ใส่หน้ากาก
เหม็น
ใส่หน้ากากมาด้วย
confirm ถ้าเกิดไม่แปรงอ่ะ
กินตัวเองรับมานะ แต่ต้องใส่หน้ากากมานะแปรงดิแปรงดิ
นี่แสดงว่าไม่แปรงใช่ไหมเนี่ยเอย
หมอตอนแรกอ่ะนิดไม่แปรงต้องกินข้าวเช้าแล้วค่อยแปรงเขาไม่คิดว่าอย่างนั้น
อ่ะ
แต่เขาบอกว่าผิด
ใครเขาสอนป่าเนี่ย
ไอ้ป๋าเนี่ยสอนตัวเอง
เออ
เขาบอกว่าผิด บางคนเขาตื่นมากินข้าวเช้าแล้วค่อยไปแปรงฟันไง
อืม
แต่เขาบอกไม่ได้ก
แบคทีเรียมันมี
ลางคืนเนี่ยมันเป็นกรด
อ่า
มันจะทำให้ฟันผุเพราะฉะนั้นคือทันทีที่ตื่นต้องแปรงเลย
ค่ะ เออ
เดี๋ยวนี้ก็แปรงเลย นะแปรงก่อนนอนด้วย
ตลอด อ๋อเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้แปรง
กินข้าวเสร็จก่อนออกกำลังกายเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปแปรงฟัน
อ๋อ เหรอตกกลางคืนก็ไม่แปรงด้วยอีก
แปรงสิ
มาค่ะอ่ะพอแปรงฟันกันแล้วอ่ะ
ล้างหน้าล้างตาเสร็จก็เตรียมตัวนะขึ้นอยู่กับสภาพว่าอากาศนะแต่ว่าคาดว่าพรุ่งนี้มันจะหนาวกว่าวันนี้อีกนะครับแต่ที่แน่นอนคือหนาวลมนะลมโอเค
อืม อืม
มีเป็น ไปเป็นพักๆให้พอเย็นๆ
เย็นมาก <laughs> ไม่ต้องเย็นเย็น
เดินสบายนะเดินสบายค่อยๆเดินมาตามทางเหมือนออกกำลังกายยามเช้านะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆมากัน
ตรงนี้ก็มาถึงตรงเนิน
เนิน
หน้าบ้านอาจารย์
พอเรามาอย่างนี้นะครับนี่ป๋ากำหนดเส้นทางไว้ให้จะได้เข้าใจตรงกัน
อืม ค่ะ
พอเราออกมาจากคอกม้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตาโตคงจะต้องจับภาพตาม
ถนนที่มัน มุมโน้นหนุนมุมโน้น
อ่า มาค่ะจับดูภาพกัน
นู่นพอเราออกมาจากคอกม้า นะ เราก็จะมาเจอถนนก้าวเลี้ยวที่บ้านอาจารย์ใช่ไหม
อือฮึ
หมาออกมาปุ๊บให้เลี้ยวไปทางซ้าย
ป๊าบไปทางซ้ายนี่
พอไปซ้ายปุ๊บมันจะมีช่องเดินเข้ามานี่เราเดินไปก็ได้ในตะโต
อ่ะ
เนี่ยมันจะมีช่องเดินมา ตรงเจดีย์
อือฮึนี่นี่ ค่ะ
เนี่ยพอเราเลี้ยวออกมาเลี้ยวซ้ายปุ๊บเดินมานิดนึงมันจะมีแนวถนนมีแผ่นหินวางอยู่เป็นสีขาวมองเห็นชัด
อืม
เดินมาตามแผ่นหินเลยนะเดินเดินเดินมานี่เลยนี่
นี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่ะเห็นแผ่นหินไหมคะทุกคนเอาเนี่ยเห็นแผ่นหิน ฟาบเดิ
นี่ ปั๊บเดินมานะแล้วมันก็จะมาขึ้นสะพานเชื่อมลานหน้าบ้านท่านอาจารย์
น อือฮึ
หรือถ้าคนเดินมาบนนี้ก็ได้เดินมาบนเนินเนี่ยแล้วมาขึ้นตรงนี้
อืม
นี่ก็จะมีทางเชื่อมไป
ค่ะ
เนี่ยเราค่อยๆเดินกันไปรวมกันมาเรื่อยๆนะเหมือนสายน้ำนะ
อืม
แล้วพอไปถึงลานหน้าบ้านท่านอาจารย์ก็กลายเป็นเรียงหนึ่ง
ค่ะ
เรียงหนึ่งแบบเว้นระยะนิดหนึ่ง ประมาณสักหนึ่งฝ่าหนึ่งเอื้อมหนึ่งวา
อือฮึ
แล้วก็เป็นแถวไป นะท่านอาจารย์ก็จะนั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะเดี๋ยวป๋าจะจัดโต๊ะให้ท่านอาจารย์นั่งหน้าบ้านแล้วก็พวกเราก็เดินเข้าไปรับยากับท่านอาจารย์
จ้ะ โอ้ รับด้วยตัวท่านเองกับมือของปรมาจารย์
กับมือท่านอาจารย์
อาจารย์
นะพอเรารับเสร็จปุ๊บเราก็เดินออกไป
อืม
ทางม้าบิน
ค่ะ
แล้วก็เดินข้ามไปที่เนิ
อือฮึ
นโต๊ะโยนเหรียญนะเนินที่เราเรียกว่าหัวมังกร
มีต้นไม้สมปรารถนาริบบิ้นสีแดงๆอยู่ตรงนั้น
ถูกต้องมีกรอบสแตมป์นะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นลานใหญ่เลยยาวไปจนถึงน้ำประตูเมืองเลย
อืม
ตามอัธยาศัย
อืม
จะเอาน้ำประตูเมืองจะเอาเนิน แต่ถ้าลงไปต่ำมันจะไม่ค่อยเห็นนะถ้าอยากอยู่เห็นสูงๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องอยู่บน
อยู่สูงสูง
สูงๆบริเวณบนเนินตรงนั้น
อือ
แล้วก็มองไปทางทิศตะวันออก
คือทิศตะวันออกจะอยู่ด้านโน้น
อยู่ทางนู้น
อ่า
มองไปทางนู้น แล้วก็ค่อยๆพระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ
ตามกำหนดกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ พระอาทิตย์พรุ่งนี้ขึ้น
<laughs>
6:43
ตอนนี้กี่โมงเอาวันนี้ก่อน
ตอนนี้ 6:42
เพราะฉะนั้นอีก1 นาทีถ้าเป็นวันพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วซึ่ง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้จริงก็ขึ้นแล้วแต่ว่าวันนี้อากาศคระมุบ
เขาก็ยังบัง
มีหมอก
เดี๋ยวเราจะอยู่ไลฟ์จนกว่าจะเริ่มเห็นแสงลำไรลำไรนิดนึงอ่ะ
เห็นแสงกำไร มีหมอกมีเมฆนะมันก็เลยอาจจะทำให้ขี้อายนิดนึง
ค่ะ อ่า
มาช้า เราก็เตรียมน้ำมะพร้าวที่เราเตรียมมานะ
อือฮึ ค่ะ
มีบทสวดนิดนึง เดี๋ยวป่าให้ดูยาเลย ป่าเตรียมมา
อืม
นี่
FC คอมเมนต์เข้ามาว่าป๋าหุ่นดีขึ้น
โหดีขึ้นนี่
ยาคู
จินตามยะ
จิน ดามณี
จินตามยมหาปราบ
มหาปราบนะคะ
นะจินตามยะมหาปราบนี่1 เม็ดนะ
นี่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 
มีคาถานะสวดเรียบร้อย
เออ ค่ะ
เป็นยาจินตามยะที่สร้างขึ้นเพื่อแจกให้กับทหารที่ออกรบและประชาชนในช่วงบ้านเมืองมีศึกสงคราม
อืม
เพื่อให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดคงทนหลุดพ้นจากพยันอันตราย สิ่งเลวร้ายต่างๆเกิดแต่มงคลมีโชคลาภไร้ทุกข์พบสุขสืบไป
อืม คนละ 1 เม็ดพรุ่งนี้
สุดยอด คนละ 1 เม็ด แล้วก็มีบทสวดให้
สวดเสร็จเรียบร้อย
เนี่ยโน นะโมก่อนนะเสร็จปั๊บ
นะโมตัสสะภะคะวะโตนะ
กิน
อ่ะ
กินเวลาเป่ายาเนี่ยนะต้องระวังนะ
เป่าเบา
ค่อยๆเป่านะเพราะว่าเรามีประจำเป่าแล้วเป่าแรงไปตกหญ้าหาไม่เจอ
ๆใส่เข้าไปในอุ้งมืออะค่ะเอาจริงๆแล้วอะแค่เนี้ยใส่เข้ายาเข้าไปในขนาดเนี้ยกำลังดี
หรือประเภทที่กลัวเนี่ยมือเล็กเหมือนป่าเนี่ยเป่าแล้วลำบากเนี่ยเป่าในถุงเลย
อืม
แล้วก็ค่อยเอามากิน
อืม ของตาโตเองเป่าแบบนี้ อย่างเงี้ย
หนีไปก็ได้นะเนี่ยจับไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็เป่า
ป้องไว้ ค่ะ อืม
นะเสร็จปุ๊บก็กินน้ำมะพร้าวตาม
อ่า
เป็นอันว่าเสร็จพิธี
ค่ะ
นะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไร ช้าเร็วกว่านั้นไม่เป็นไรเรา
คือเรารู้แล้วคือตามธรรมชาติอันความจริงเนี่ยพระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ขึ้นแล้วแต่ว่า นี้ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศไงบางทีบางวันก็เห็นบางวันก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยก็อย่าไปซีเรียสกับมัน
อืม
เรานับฤกษ์ที่ท่านอาจารย์กำหนดให้พวกเราเป็นตัวเริ่มต้น
เรียกว่าเลิก
อย่างวันนี้ยังไม่เกี่ยววันนี้เป็นฤกษ์ที่เป็นมงคลกัน
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
เวลาเปิดพรุ่งนี้ใช่
อ่า
ส่วนไอ้มหัทโนนั้นมันอีกวันหนึ่งวันที่ 2
ใช่ไงวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นฤกษ์ของการเปิดปีใหม่รับแสงยามเช้าพร้อมกับยา
ปีใหม่ แสงที่ขึ้นมาครั้งแรกของปีนะก็อันนั้นก็คือเวลาที่เป็นมงคลว่า
แสงแรก อืม
เราได้เกิดขึ้นเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นกับพวกเราแล้ว
เออ นั่นแหละ
นะเป็นไปอย่างที่ท่านอาจารย์บอกหรืออย่างที่บอกนะว่าบางครั้งเวลาท่านอาจารย์จัดงานอะไรขึ้นมาเนี่ย ด้วยนิมิตหรือว่าด้วยความที่เป็นปรมาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขาก็จะเห็นนะ
อืม
ถ้าในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยดาวห้ากลางบ้านเนี่ยดาวห้าเนี่ยหมายถึงเรื่องสงคราม
ค่ะ
หมายถึงความรุนแรงหมายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน
อืม
ซึ่ง ค่อนข้างไปในทิศทางที่เป็นเรื่องเลวร้ายไม่ใช่เกิดแบบดีนะ
อือฮึ
เกิดไปในทางที่อันตรายเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยมันจะมี5 2ตัวอยู่กลางบ้าน
อืม
อาจารย์ก็เป็นห่วงพวกเราไง ถึงได้ชวนพวกเราเนี่ยมาเรียนนะเสียใจด้วยกับคนที่ไม่ได้มานะต้องบอกอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่า มันไม่มีแล้วเราไม่ได้มาคุยเพื่อกระตุ้นให้คุณอยากมานะเพราะว่าเราเต็มหมดแล้ว เอาคนที่สนใจคนที่ตั้งใจนะก็ถือว่ามีโชค
ก็ ใครที่ไม่ได้มาบางคนอาจจะตั้งใจแล้วป๋า
จะอยู่เมืองนอกเหรอ
เออก็ดูรายการไลฟ์สดไปเราก็จะไลฟ์ยิ่งวันนี้นะ แทบจะ2 ชั่วโมงไลฟ์ทีอะเช้าสายบ่ายกลางวันเที่ยงอะไรอย่างนี้เลย
บ่ายเย็น อ่า
แล้วก็เรื่องยาตาโตเสริมให้อีกนิดนึง
อ่า
คือในบางคนเนี่ยเขาถามว่าอะอย่างเนี้ย
อ่า
จะเก็บไว้กิน
ไม่ได้แล้ว
หรือ คือนี่ไงถึงจะได้อธิบายว่าในช่วงเวลานี้ปีนี้
อืม
ที่จะมีดาวห้าเข้ามา
อืม
ในปีนี้เพราะฉะนั้นคนที่ได้เข้ามาฝึกแล้วจะได้แข็งแกร่งเนี่ยได้รับยาไปก็ควรที่จะทาน
อืม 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 ใช่
จะไปเก็บวันอื่นก็ไม่ใช่เลิก
อืม ใช่
งามยามนี้แล้วอันนี้คือหนึ่งยานะที่จะกินกันในวันพรุ่งนี้อ่ะ
ถูก เขาตั้งใจอ่ะ ไม่งั้นเขาจะไปเสกไว้ทำไมให้กินช่วงมีภัย
อาจารย์จะรีบทำทำไมใช่ไหมอืมอ้าว
ใช่ไหม มันกินเมื่อไหร่ก็ได้ก็มันก็ไม่ได้ขังแล้วนะอันนี้เขาต้อง
ค่ะ อ่าฮะ
ของดีมันก็ต้องมีเวลา
ค่ะ
มีฤกษ์มียามของมัน
อืม
นะมีสถานที่ของมัน
จ้ะ
มันก็จะเป็นองค์ประกอบ
อืมเข้าใจกันด้วยงานนี้
อ่ะ พอเนี่ยเรา
<coughs>
กินกันเสร็จเรียบร้อยนะเราก็เดินกลับมาที่บ้านท่านอาจารย์
ค่ะ อืม
ทีนี้ไม่ได้ไปหน้าบ้านแล้ว บนถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยนะตั้งแถวเลย ใครมาก่อนก็เรียงไปเรื่อยๆเว้นระยะห่างกันหนึ่งช่วงมือนิดนึงนะ
อืมอืม
ก็ยาวไป ตามถนนเลยสองข้างเลยนะ
สองข้างเนี่ย นี่หนึ่งแถวนี่หนึ่งแถวไล่มาเรื่อยๆจากด้านนู้น
หันหน้าเข้ามาหากันหันหน้ามาหาถนนนะ
เหมือนตาอยู่ตรงนู้นหนูอยู่ตรงนี้อ่า
ตาอยู่นี่อยู่นี่หันอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพระเขาจะเดินเป็นแถวนะ
อืมพระท่านจะเดินเป็นแถว <laughs> อ่าฮะ
พระท่าน นมัสการ
<laughs>
นะแล้วก็เรียนหลวงเจอหลวงพ่อก็เจริญพร
เออ อ้าวโยมสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เจริญพรหลวงพ่อ นะ
เอออ่ะ
เอาจริงๆเข้าแถวมาตามถนนไปเรื่อยๆนะ
เออเข้าใจ
มันสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นถ้ามันไม่สุดออกไปนอกถนนอีกก็ได้
คือเพราะว่าเวลาที่ยืนเนี่ยเนื่องจากว่ายังต้องเว้นระยะห่างถูกต้องไหมอ่ะอย่างสมมติหนึ่งช่วงนี้เออหนึ่งช่วงแขนเนี่ย
เออ เออแค่นี้ประมาณนี้
โอ้น่าจะได้ถึงเกือบโค้งนู่นแหละ
ไม่ทุกป๋าเป็นป๋าลองนับดูแล้วได้รอบหนึ่งพอดี
โอ้เก้าโค้งพอดีเป็นมหามงคล
เออ เออ
อือฮึ
เนี่ยหลวงพ่อก็เหนื่อยหน่อย
ท่านชินแล้วเพราะว่าท่านบินตลอดถูกต้องเออ
ท่านชินแล้วท่านต้องบิณฑบาตไกลใช่ใช่ นะ เราว่าเข้าแถวนะครับจะเริ่มต้นด้วยท่านอาจารย์ก่อนนะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครอบครัวนะแล้วก็แขกท่านอาจารย์เขาจะใส่ยืนใส่หน้าบ้านเหมือนท่านอาจารย์ใส่บาตรปกตินะครับ
อือฮึ
พระจะมีทั้งหมด32รูปนะครับ
ค่ะ
เราเป็นลูกศิษย์เราก็ต่อหลังท่านอาจารย์
อืม
พอท่านอาจารย์ใส่เสร็จท่านก็จะเดินต่อมา แล้วก็จะเริ่มแถวพวกเราเราก็ใส่นะ
อืม ค่ะ
มีคนละ1ชุดนะครับใส่ได้ทุกคนได้คนละ1ชุดแต่ทีนี้ถ้าใครอยากเตรียมเพิ่ม คุณต้องเตรียมมาเองละคุณอาจจะพลุงพลังนิดนึงเพราะคุณต้องถือมาเอง
อืม
ไหนจะมากินยาด้วยไหนจะมีของใส่บาตรด้วยนะ
ต้องถือไว้เพราะว่าไม่ได้มี <coughs> ไม่ได้มีเก้าอี้วางไว้ให้นะ
ใช่เพราะว่ามันคนมันเยอะนะอันนี้ต้องอาศัยว่าบริการตัวเองนะ
ค่ะ อืม
ของไว้ใส่ถุงไว้อะจัดการตัวเองให้เรียบร้อยเตรียมถุงเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อย
อืม
อยากใส่3รูป5รูป9รูปตามสบายไม่ต้องไม่ว่ากัน
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าดูระยะนิดนึง
อือฮึ
ไม่ใช่ใส่แต่หลวงพ่อองค์แรก องค์สุดท้ายถือบาตรเปล่าๆใช่ไหม
เออ เตรียมสมมุติว่ามีการใส่องค์แรกแล้วเราก็เตรียมเองเล็งองค์
อ่ะ องค์ที่2ที่3 ที่
รูปที่สองเออแต่ไปเรื่อย
4ไป นั่นแหละ ก็เว้นไปเว้นระยะไปเดี๋ยวป๋าก็จะคุยกับ
ๆค่อย
ท่าน คุยกับหลวงพ่อท่านว่าให้เดินสลับข้ามไปเลยก็ได้นะแล้วก็ต่อ
ๆเออ
แต่ว่าเอาที่สะดวกแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ น่าจะเป็นภาพที่งดงามแหละเพราะว่าเราทำกันไม่ได้เร่งรีบอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป
งดงาม ใช่ ใช่พอเรานะรับ
<coughs>
บาตรเสร็จปุ๊บนะ
ค่ะ
กรวดน้ำเนี่ยไม่ต้องนะรับพรเนี่ยเฉยๆเดี๋ยวป๋าจะให้เอาไมโครโฟนมาให้
ก็ ขอพระหลวงพ่อเป็นผู้ให้พร
นะ หลวงพ่อ เราก็จะมาให้พรกันด้านหน้าบ้านท่านอาจารย์นะ
อืม
ใครเสร็จแล้วตรงนี้ก็เดินย้อนกลับไปนิดนึงไปที่เนินที่เรากินยากันมันก็มีที่โล่งไง
อืม ค่ะ อืม
เราก็ไปรวมตัวตรงนั้นถ้าใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ไปฟัง
อืม
ท่านก็ให้พรสั้นๆแล้วก็ ถือว่าเป็นมงคลแล้วล่ะได้ใส่บาตรก็ดีแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นอันว่าจบพิธีช่วงเช้า
อืม
ก็แยกย้ายกัน
ค่ะ
ใครพักรีสอร์ทก็กินข้าวรีสอร์ทใครพักปีกจักจั่นก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆ
อ่า
กลับไป
ก็จะมีอาหารเช้าให้
<coughs>
อืม
เราไปกินข้าวเช้ากันที่นู่น
ค่ะ
ก็จะเริ่มประมาณสัก7 โมงข้าวเช้า นะ
ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ยังไม่หิวหรอกเนี่ยนี่ก็จะ7
ยังไม่ต้องรีบเลย
โมงอยู่แล้วยังไม่หิวเลย
นะ
อืม
ไม่ต้องเร่งกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยอากาศกำลังดีสดชื่นเดินไปชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆมีความสุขกับดื่มด่ำกับพลังนะดื่มด่ำกับเวลา
คือมาแล้วจะรู้สึกว่าเย็นใจ อืม โอ้พระอาทิตย์นะจริงๆขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแต่ว่าวันนี้เมฆเยอะเมฆหนา
ถือว่าเอาอย่างเงี้ยเป็นเรียกว่าอะไรบรรยากาศ
เออ
ที่สบายสบาย
ใช่ใช่
คุณจะไม่ได้ไม่ร้อนมากในช่วงเวลากลางวันเมื่อวานเนี่ยมี
ถูกโอ้โห ร่มทั้งวัน
เออร่มทั้งวันเลย
ดีมากอยู่ในเต็นท์สบายมากไม่ร้อน
ถูก
แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีเมฆก็ร้อนเหมือนกัน
เป็นที่โล่งแจ้งไงส่วนใหญ่อ่ะ
นะ
ค่ะ
ย้ำนะย้ำนะมาต้องคิดว่ามาด้วยความสุขแล้วก็มาเพื่อรับความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้เป็นเรื่องกังวลเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมันนะ
อืม
พยายามเบิกบานเข้าไว้รับแต่ความเป็นมงคลกลับไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
พลังมันก็จะได้ติดตัวเราไปได้ในเรื่องของความเป็นมงคล
อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะสมกับที่ท่านอาจารย์เขาตั้งใจทำให้พวกเรานะ
ใช่ อืม
อย่างที่ป๋าบอกเนี่ยทรัพยากรทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่รีสอร์ทต้องขอบคุณเขา
ไม่มีใครทำ อืม
ทีมงานเองนะครับตัวท่านอาจารย์เองนะ
ค่ะ
ตั้งใจทำให้พวกเราถ้าถามว่าถ้าเป็น
ที่อื่น
เรื่องธุรกิจเนี่ยเขาไม่ทำหรอกมันไม่คุ้มนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ทำด้วยใจรักแล้วก็หวังว่าลูกศิษย์ทุกคนที่มีโอกาส จะได้พบกับความ
อืม
รุ่งเรืองในปีถัดไปปีหน้าเนี่ยนะซึ่งเป็นปีที่รุนแรงแล้วกัน
อืม ค่ะ อืมอันเนี้ยคำถามนี้ที่ตาโตคิดว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องพูดมีคนถามมาว่าน้ำมะพร้าวที่จะไว้กินกับยาเนี่ยต้องเตรียมมาเองใช่ไหมต้องตอบว่าใช่
ใช่ ใช่
และที่สำคัญคือตาโตอ่ะจะบอกว่าน้ำมะพร้าวถ้ามันซื้อแบบที่คุณซื้อแบบพาสเจอไรซ์ได้ใช่ไหมมันเป็นแบบน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์ 100%ถ้าคุณเตรียมมา
อืมอืม เออ เออ
ได้สามารถทำได้แต่ถ้าง่ายๆบางคนบอกว่าไม่สะดวก
อืม เออ
หรือยังไปซื้อไม่ได้หรือกลัวเสียกลัวอะไรน้ำมะพร้าวมันเสียง่ายไงบางทีถ้ามาแล้วมันไม่ได้แช่
เออเออ เออ เออ
เป็นประมาณนั้น
เออ
ก็ น้ำที่ถวายพระ
พระถวายพระ
ทำถวายกันหรือยัง
เออ
ทีนี้มันจะไม่ทันแล้วถ้าใครเดินทางมานี่
มันมันมันเออมันต้องเตรียมแล้วไง
คือต้องเตรียมตั้งแต่เมื่อวานคือถวายน้ำพระพุทธไว้ที่หน้าหิ้ง
ถูก <coughs> แต่มะพร้าวเนี่ยมากัน3 คนน่ะกระป๋องเดียวพอ
เออจริงๆแล้วมันกินแค่อึกสองอึกเพื่อที่
อึกเดียว ให้เป็นกระสายยา
ถูกไม่ใช่ว่ากินทั้ง
นะ กินแล้วอิ่ม
ล้างหน้าด้วยไหมถ้าอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
นะอ่ะ
กินไม่เยอะค่ะ
เตรียมมาเตรียมมา
ยิ่งขวดเดียวเนี่ยขวดที่เราใช้ดื่มกันอะของตาโตอะ
เออ
กินอยู่3 ครั้งอะ
พวกเราต้องเข้าใจไงว่ามันเป็นงานกิจกรรมที่มันกึ่งกึ่งผจญภัยนิดๆนะอย่างเราให้นอนเต็นท์อย่างเนี้ยเต็นท์คุณก็ต้องเตรียมมาเองนะเราไม่มีให้นะ
ต้องเตรียมเหมือนคุณไป
มีหลายคนโทรถามมีผ้าเช็ดตัวไหม
เวลาที่คุณไปกางเต็นท์ที่ อุทยานอะไรต่ออะไรหรือเวลาที่อะไร
อืม มีสบู่ผ้าเช็ดตัวไหม
เขาได้รับคำตอบมาว่าอ๋อไม่ค่อยได้ไปกางค่ะ
ไม่ได้ เขาไม่มีเขาไม่มีอะไรให้ใช่แล้วก็เอามา
เหมือนไปเที่ยวอ่ะเหมือน ใช่ใช่เหมือนไปเที่ยว
คืออย่าไปซีเรียสกับมันนะขาดนู่นนิดขาดนี่หน่อยนะถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
อืม
การที่ลองทำอะไรใหม่ๆพยายามทำอะไรใหม่ๆในต้นปีเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีไง
ค่ะ อืม
แล้วก็มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าเราลำบากก่อนแล้วค่อยสบายอะแต่ตัวนึกออกไหม
ใช่
พยายามมาใช้บรรยากาศแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันก็ขัดใจเรานะบางอย่างมันก็ไม่ถูกใจเรานะ แต่เราอยู่กับมันได้เราก็ ปรับพื้นฐานทางความคิดของเราถ้าเรามองไปแง่ดีมันก็จะช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น
อืม โอ้ฟ้าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนกนี่ FC ที่รักทุกคน
อืม
คือป๋าเห็นนกป่ะมันเริ่มออกบิน
เออ เออ
เสียงกันแบบว่าเจียวจ้าวกระจิบกระจ้าบกระจิบกระจ้าบแบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เจียวจ้าวมาก เออ เออนู่นรังมันอยู่ต้นพฤกษ์นู่น
เออใช่แล้วพอเนี่ยพอพระอาทิตย์ขึ้นโอ้อยากให้ทุกคนได้เห็นจังเลยว่าท้องฟ้ากลายเป็นสีทอง
เนี่ยเริ่ มสีแดงแล้วเออ
เพราะว่า
มันมาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว
พระอาทิตย์มาแล้วสะท้อนแล้วไง